สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หวานจะมาสอนวิธีการขายหมูทอดยังไงให้ได้กำไรนะคะ อันนี้หวานใช้เป็นเนื้อหมูส่วนของสันนอกค่ะ สันนอกหวานซื้อมา 1 กิโลกรัม 130 บาทนะคะ 1 กิโลกรัมเวลาเราทอดได้ก็จะได้อยู่ 8 ขีดนะคะ หวานขายขีดละ 40 บาทค่ะ ก็แล้วแต่แต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆว่าจะขายขีดละ 40 45 หรือ 50 บาทนะคะ ถ้า 8 ขีดคูณ 40 ก็ 1 กิโลกรัมเราก็จะขายได้อยู่ 320 บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้มันจะมาสอนใส่กล่องด้วยนะคะ ซึ่งกล่องใส่เราก็จะใช้กล่องไซส์ 2H นะคะ อันนี้หวานขายกล่องละ 25 30 แล้วก็ 35 นะคะ ถ้าคนไหนที่ใส่ขายกล่องละ 20 บาท ก็สามารถใช้กล่องไซส์ 1H ได้ค่ะ กล่องไซส์ 1H นี่จะเล็กกว่าไซส์ 2H นะคะ เมนูที่หวานทำวันนี้ก็จะเป็นเมนูหมูทอดกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กล่องกันเลย วันนี้หวานจะขายกล่องละ 25 บาทนะคะ ข้าวเหนียวก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะข้าวเหนียวประมาณนี้นะ นี่นะคะ กล่องละ 25 บาทนี่ค่ะ กล่องละ 25 บาทนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแล้วก็รัดหนังยางเลยค่ะ ใส่ถุงมือแล้วก็นี่นะคะรัดหนังยางเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กล่องละ 25 บาทนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ถุงเล็กอย่างนี้เลยนะคะ ถุงเราก็จะใช้ถุงไซส์6x 14ค่ะ ได้ทั้งหมด 15 กล่อง 15 กล่อง ขายกล่องละ 25 บาท ก็ได้อยู่ 375 บาทค่ะ เราก็ลบค่าข้าวเหนียว ค่าหมู แล้วก็ค่าแก๊ส ค่าเครื่องปรุง เราก็จะเหลืออยู่กำไร 1 กิโลกรัม เราก็จะกำไรอยู่ที่ 150 บาทถึง 160 บาทนะคะ